สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมนะครับจะพาทุกคนมาสุ่มชุดโกลรอยัลชุดใหม่ ก็คือชุดนักสำรวจสุดฮิปนะครับ ทุกคนเป็นชุดใหม่เลยเพิ่งเข้ามาเลย นี่ ของขวัญใหม่ก็ โอ้ เหมือนเดิม นี่ครับ อัปเดต patch ใหม่ด้วยนี่ อันนี้ถ้าเป็น Diamond Royale นะทุกคน นี่มาแล้วถ้าพร้อมแล้วมาสุ่มกันเลย เริ่มจากหนึ่งก่อนนะ โอเค ต่อไปนะครับทุกคนครับเราจะใช้สิบนะ ชุบ โอเค ผมจะกดสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน ตกใจหมดนึกว่าจะออก <laughs> อีกสิบ ปึ๊บจึ๊บ ตอนนี้เราได้หนึ่งร้อยแล้ว เราได้ ร้อยสี่ เดี๋ยวดูก่อนได้เท่าไหร่แล้ว ว้าว ได้ร้อยยี่สิบแล้วนะทุกคน ไป ยาวๆ ชุบ ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบ มาแล้วทุกคน เย้ มาแล้ว โอเคครับ รับของรับของ นี่แพทใหม่ทุกคนนี่เป็นไงสวยไหม เดี๋ยวแป๊บนึง กิจกรรมมังกรเหล็กตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน ปี หกเจ็ด ถึง ห้า พฤษภาคม ปี หกเจ็ด นะครับทุกคน กิจกรรมมังกรเหล็กเล่นภารกิจเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษนะทุกคน อันนี้ airdrop มังกร มังกรเหล็กปรากฏตัวในโหมด สี่ วี สี่ นะทุกคน แล้วก็รองเท้ามังกรทะยาน แล้วก็ระเบิด ระเบิดน้ำแข็งมังกรนะทุกคน แล้วก็ระเบิด อี เอ็ม พี แล้วก็อันนี้นักรบมังกรเหล็ก นี่ทุกคนกำจัดสัตว์แป๊บนึง กำจัดผู้ร้ายและสะสมคะแนนมังกรเหล็ก บูย่าในการต่อสู้กับมังกรเหล็ก เพื่อให้เข้าสู่สงครามมังกรเหล็ก สาม กำจัดมังกรเหล็กเพื่อรับคะแนนอันดับเพิ่มเติมนะทุกคน ซอมบี้อัปเกรดใหม่ การอัปเกรดของโหมดล่าซอมบี้นะครับทุกคน นี่อ่านเลย ผมจะให้ทุกคน อ่านนะครับ ถ้าใคร อ่านไม่ทันและผมเผลอเลื่อนไปก่อนก็สามารถกดหยุดได้นะครับ อันนี้อัปเดตอาวุธนะทุกคน ปืนอาร์คสามารถอัปเกรดได้จากการสร้างความเสียหาย อาวุธที่ถูกอัปเดตก็จะมี Vector เอ็ม พี ไฟว์ ปืนชาร์จ แล้วก็ปืน บาสัน โทกอน โทกอน แล้วก็ patch ใหม่การปรับสมดุลตัวละครครับ buff เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็มีไรเดน ซันติโน แคโรลีน นิกิตา โจเซฟ คาเพล่า แล้วก็ skin ที่ nerf ก็คือทัศยะนะทุกคน cooldown skin เพิ่มขึ้น นี่พร้อมขึ้น rank ไปกับก๊วนเพื่อน ข้อความที่ประกาศสัก ดาให้เพื่อนร่วมทีม ได้รู้นะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็พัฒนาประสบการณ์พื้นฐานนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เหมือนกัน ว้าว อันนี้ก็กิจกรรมเก่าๆ ครับ กิจกรรมก็ มีแค่นี้แหละ มีไม่เยอะนะ เก็บโทเค็นแลก skin รถสปอร์ตนะทุกคน แล้วก็ล่าสมบัติมังกรภาคหนึ่ง แล้วก็กิจกรรมล่ามังกร แล้วก็เล่นรับทอง ล่ารับฉายาผู้คุมมังกร แล้วก็เล่น สี่ วี สี่ รับ skin ปืนทุกวันได้เลยทุกคน ก็จะเป็น skin ปืนอาร์คนะครับ Party Animal นะ ผมยังไม่ได้เลยนะ แล้วก็รับ ตั๋วกาชานะคะ โอเคครับคนครับ วันนี้ก็หมดเวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย